ครับ บ่อปลาและทุ่งนา อันนี้ทำบันไดลงไปคือสมัยหดผักนะครับผมตักน้ำขึ้นมาหดผัก อันนี้จะเป็นท่าน้ำลอยกระทงหุ่นเด้เพิ่นว่า ทำไว้เผื่อวันลอยกระทงหุ่นเด้ อันนี้ปลูกต้นน้อยหนา แล้วก็ ผลไม้ที่ชอบบักตะกบ ปลูกหลายต้นเลยครับ3 ต้นรวดเลยบักตะกบ มะขาม น้อยหนา โซนนี้น้อยหนายาวๆ นี่ชาวสวนของแท้เลยครับนี่เป็นชาวสวนเลยเด้นี่ คุณนายหน่อยนิพลอุบลชาแนลคนนี้เนี่ย อันนี้ต้นไผ่ ไผ่ยังนอพอเพิ่นว่าไผ่บงหวานบ่หรือไผ่ยังนี่ละ อันนี้ต้นจาน อันนี้ต้น ยังนอ ส้มผู้หรือยังนี่ล่ะครับผม โอ้ยหรือว่าละมุดนี่ล่ะจำบ่ได้ นี่แหละครับ ชาวสวน บัดนี้ปลาดุกนี่ มาจังใดปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่สิหลายกว่ากบละ โอ้ ต้องได้กำจัดละครับต้องได้เอาออกละ ปลานิล นี่เกือบพัน แต่ตอนนี้ประชากร ปลาดุกนี่แซงหมู่หมดเลยโอ้ ปลารวดเร็วแห้งกินอาหารรวดเร็วแห้ง ปลาดุกนี่มันตำกินเลยครับผม ไปทุกที่เลย โน่นอาหารลงนี่ ปลาดุกน้ำหนาเลย นี่แหละครับผม หลังคาหรือว่าสแลนแบบ บ่ต้องให้ทึบเนาะครับเนาะ ทำหลังคาให้กบอยู่ เพื่อกันความร้อน เศร้าๆก็จังสีละครับผม สายๆมากกบมันก็สิพักผ่อน ยังไม่ปิดสนิท เดี๋ยวสิปล่อยน้ำอีกจักเทื่อหนึ่ง ปล่อยน้ำ ไม่ไล่น้ำเก่าลงไปจังค่อยสิอัน ปิด สี่มุมนี้ นี่แหละครับ แต่ว่าสิเอาหม้องมาใส่ปลาดุกบาดนี้ ปลาดุกกับปลานิ่นไว้ปิ้ง ตอนเที่ยงครับ ตอนเช้าคงไม่ทันแล้ว เดี๋ยวสิใส่ต้องใส่หม้องเอาเพราะว่า ใส่ สมวกมันบาดเจ็บ ใส่มองมันก็ยัง จับง่ายเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม กบก็ใหญ่แฮงบัดนี้ กินหลาย แต่ก่อนเช้าแลง เช้าแลงหนึ่งถังอันนี้เนาะ ถังพลาสติก ตอนนี้เช้าอย่างเดียวก็เกือบเบิดเลย เช้าเกือบเต็ม เย็นเกือบเต็ม ต่อไปก็ต้องลดจำนวนลงให้กินตอนแลงหลายกว่าตอนเช้า เพื่อความประหยัด